สำหรับหลายคนโคราชอาจเป็นภาพจำของประตูสู่ที่ราบสูง เมืองใหญ่ที่เปี่ยมด้วยความเคลื่อนไหว แต่เบื้องหลังความคึกคักนั้นคือตัวตนที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น แต่เคยสงสัยไหมว่า อะไรคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวผู้คนบนแผ่นดินที่กว้างที่สุดของประเทศนี้ไว้คำตอบอาจไม่ได้อยู่ในแผนที่หรือหนังสือประวัติศาสตร์ แต่อยู่ในรหัสที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น รหัสแรกคือจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมจำนน อนุสาวรีย์วีรสตรีท่านนี้คือจิตวิญญาณของย่าโมที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในคำบอกเล่าของลูกหลาน เป็นหัวใจที่สูบฉีดความทรหดอยู่ในอกของคนโคราชทุกคน ความภูมิใจในรากเหง้าแห่งความกล้าหาญนี้ คือบทพิสูจน์ว่าแผ่นดินนี้ไม่เคยยอมให้ใครเหยียบย่ำได้โดยง่าย รหัสที่ 2 คือผืนดินที่โลกยอมรับ ในขณะที่ปราสาทหินพิมายตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา เป็นหมุดหมายแห่งอารยธรรม ไม่ไกลกันนัก ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ก็ได้รับการยอมรับให้เป็นมรดกของโลก เคียงข้างมรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้ คือผืนป่าธรรมชาติที่เราโอบอุ้มรักษาไว้ ความภาคภูมิใจของเราจึงหยั่งรากลึกในสมบัติทั้งสองของแผ่นดินที่เราส่งต่อให้มวลมนุษยชาติ และรหัสสุดท้ายคืออัตลักษณ์ที่ฝังลึกในวิถี แม้เมืองจะเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่ง แต่สำเนียงท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ รสชาติของผัดหมี่ที่หาจากไหนไม่ได้ หรือความแกร่งในเนื้อดินด่านเกวียน ยังคงเป็นเครื่องยืนยันอย่างเงียบๆว่า ตัวตนของโคราชนั้นยังรากลึกไปภายใต้ชื่อจังหวัดนครราชสีมา ความภูมิใจของโคราชจึงเป็นความรู้สึกที่หยั่งลึกอยู่ภายใน หนักแน่นดังผืนดินที่พวกเขาเหยียบยืน มี DNA ของนักสู้ มีร่องรอยของมหาอำนาจ และมีลมหายใจของวัฒนธรรมที่ไม่เคยจมหายไป